สวัสดีค่ะ ช่องหนูแหม่มพาแซ่บค่ะ ค่ะมื้อนี้หนูแหม่มมานำเสนอเป็นแกงเห็ดเผาะค่ะ นี่ค่ะ แกงเห็ดเผาะค่ะ ใส่น้ำปลาแดกจ้า แล้วก็มีเป็นซุปบักเขือจ้า ซุปบักเขือค่ะยามบ่ายๆค่ะ แล้วก็มามีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้นึ่งเองคือเก่าจ้า มื้อนี้บ่ายๆมากินนำกันเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ นะคะ ซุปบักเขือจ้า อันนี้ซุปบักเขือจ้า ผักแกล้มก็มีหอมแดงจ้ะ เนี่ยค่ะ หอมแดง อืม นี่ค่ะ นี่แกงเห็ดเผาะ อืมค่ะ อืม อืม เห็ดเผาะพลอยดีค่ะ อ่อนๆเลย
ค่ะ ข้าวเหนียวนี่ก็นึ่งเองเด้อค่ะ สั่งตรงมาจากร้อยเอ็ดจ้า อีแม่ส่งมาให้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะนี่หนูแหม่ม หนูแหม่มสั่งมาค่ะ แล้วก็มาแกงใส่เห็ดเพิ่มเอาจ้ะ มาใส่นั่นใส่นี่เอา ก็มีเห็ด อั่น ออรินจิ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้าค่ะ มีฟักทองนี่ล่ะจ้ะ มาค่ะ มากินนำกันคำใหญ่ใหญ่จ้า เมนูสุขภาพค่ะ อืม แซ่บค่ะ จวดจวดเด้อค่ะ จวดจวดนำกันจ้ะ เนี่ยค่ะ ซุปบักเขือ ซุปบักเขือคำใหญ่ใหญ่เนี่ยค่ะ ซุปบักเขือกับข้าว กับข้าวเหนียวจ้ะ อืม เข้ากันจ้ะ นี่ค่ะ กฐินค่ะ กฐินหน้าบ้านจ้า เก็บมาแล้วก็มา อั่น กินนี่ล่ะค่ะ ฝนตกแฮ่งออกดีค่ะ เนี่ยจ้ะ อืม อาหารอีสานบ้านเรานี่กิน กินง่ายง่ายดีค่ะ แซ่บนะคะ กุยคำใหญ่ใหญ่เลยเนี่ยค่ะ ซุปบักเขือ อืม โอ้ย เนี่ยค่ะ นี่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่กิน กินเพลินดีค่ะ กินแล้วมัน มันแซ่บแหม เนี่ยค่ะ แต่ว่าพอมาใส่เห็ดหลายหลายอย่างก็ ก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยคำใหญ่ใหญ่เลยค่ะ มื้อนี้เป็นวันพระหนูแหม่มก็เลยกินเป็นมังค่ะ มังสวิรัติจ้ะ เนี่ยค่ะ เห็ดเผาะค่ะ วันพระสิกินมังแล้วกินอาหารเป็นพวกยกเว้นเนื้อสัตว์จ้ามื้อหนึ่งค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวกับซุปบักเขือ อืม จะว่าจั่งใดก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ พริกสดจ้า พริกสด เพิ่มอรรถรสค่ะ เพิ่มความเผ็ด เนี่ยจ้า อืม เป็นคนมักกินซุปบักเขือ มักกินผักจ้ะ ค่ะ ข้าวเหนียวก็ ข้าวเหนียวก็อ่อนดีค่ะ อีแม่ส่งมาให้ เนี่ยค่ะ เห็ด อืม ใส่ใบ ใบแมงลักแล้วมันหอมค่ะ นี่ค่ะ ใส่ใบแมงลักแล้วหอม โอ้ อยู่ทางใดมา มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ นี่อาหารบ้านเราจ้า แกงเห็ดเผาะค่ะ ใส่เห็ดสารพัดเห็ดค่ะ แล้วก็มีอั่นซุปบักเขือ เนี่ยค่ะ อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อีสานเหนืออีสานใต้กินได้หมดเด้อค่ะ อาหารนี่ ไคแหน่มันก็มีปลาแดกแค่นั้นล่ะค่ะที่เพิ่มมา แล้วแต่คนบางคนก็บ่ใส่ปลาแดกก็ได้เด้อค่ะ แกงเห็ดนี่ แล้วแต่ นี่ค่ะ ใบแมงลักหอมหอม อืม ใส่หลายหลายแฮ่งหอมค่ะ ใส่หลายหอมหลายค่ะ อืม ข้าวเหนียวก็อ่อนอ่อน เนี่ยจ้ะ มาเห็ดเผาะค่ะ อืม อืม แตกในปากดีคักค่ะ อ่อนมันพลอย ไผบ่ทันได้จัดรีบจัดเลยเด้อ เดี๋ยวมันหมดหน้าเด้อค่ะ เห็ดเผาะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ใส่บวบนำค่ะ ใส่บวบ เนี่ยหวานหวานค่ะ บวบหอมเด้อค่ะ บวบหอม นี่ค่ะ กุ้ยซุปบักเขือคำใหญ่เลยจ้า เนี่ยค่ะ โอ้ย อยากให้มากินนำกันเด้ มันแซ่บอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถั่ว อืม ถั่วฝักยาวจ้า กฐินค่ะ กฐิน ยัดเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ เอามา เห็ดต่อจ้ะ กินเลย โอ้ย อืม แซ่บค่ะ แซ่บ เนี่ยจ้ะ อืม ตอนนี้อยู่ อั่น ทางอีสานนี่ฝนตกดีคักค่ะ เข้าหน้านาแล้ว กำลังหว่านข้าวกัน เห็ดเผาะนี่ออกดีค่ะ แฮ่งอ้าวแฮ่งออกดี นี่จ้า โอ้ย คำนี้ยี่ค่ะ อืม กรุบกรุบเลยค่ะ กรุบกรุบเลยคำนี้ โอ้ แซ่บค่ะ เนี่ยจ้า กุ้ยคำใหญ่ๆค่ะ คำใหญ่ๆ นี่ มาจ้า ซุปบักเขือ อืม อย่าว่ากันเด้อ นี่ค่ะ คำจ้า บ่ได้กินอ้างเด้อค่ะ อยากให้มากินนำกันค่ะ กดติดตามหนูแหม่มเป็นหมู่นำกันเด้อ เป็นหมู่เป็น อั่น เอฟ ซี หนูแหม่มไปเด้อค่ะ หนูแหม่มอยากมี เอฟ ซี อยากมี อั่น คนติดตามจ้า แล้วก็อยากเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอะค่ะ อาหารอีสานนี่หนูแหม่มมักกิน ส่วนมากหนูแหม่มจะเน้นอาหารทางอีสานจ้ะ นี่จ้า อันใดหาได้หนูแหม่มก็สิเอามาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้กฐินจ้า กฐินริมรั้วเด้อ เนี่ยค่ะ เก็บมาจากหน้าบ้านเด้อค่ะ อยู่ใกล้ใกล้เรือนนี่แหละ ย่างหาเอาค่ะ ของกินหานำข้างทางก็มีค่ะเยอะแยะ เราบ่ต้องไปซื้อให้มันเสียเงินเด้อค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ กุ้ย กุ้ยค่ะ กุ้ยคำใหญ่ใหญ่จ้า นี่จ้ะ ซุปบักเขือ อืม เดือนนี้ไวนะคะ แป๊บเดียวสิสิ้นเดือนแล้ว ดูมึงแหน่ เนี่ยค่ะ เดือนหน้าก็เดือนมิถุนาแล้วจ้ะ ครึ่งปีแป๊บเดียวเองค่ะ ไผบ่ทันได้ซื้อ อั่น เห็ด เห็ดเผาะก็ฟ้าวซื้อเด้อ เดี๋ยวมันหมดหน้าเด้อค่ะ นี่จ้า ซุปบักเขือจ้า อยากให้ลองกินน่ะค่ะ มันแซ่บอีหลี นี่ค่ะ มา มากุ้ยค่ะ กุ้ย กุ้ยซุปบักเขือจ้า ซุปบักเขือ โอ้ย นุ่งค่ะ <laughs> จะว่าอ้วนบ่อ้วนเด้อค่ะ เน้นกินข้าวเหนียวดู๋หลายแก้มออกหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เราเป็นคนเฮ็ดคลิปอะค่ะ เราก็ต้องกิน เนี่ยค่ะ โอ้ย อั่น แฮ่งกินแฮ่ง แฮ่ง อั่น แซ่บค่ะ เห็ดเผาะนี่มึงคำใหญ่ใหญ่นี่จ้า แฮ่งกิน แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ ติดใจจ้ะ อืม อยากให้มากินนำกัน เนี่ยค่ะ มากุ้ย กุ้ยไปอีกค่ะ เนี่ยจ้ะ อืม กินส่ำนี้ก็อิ่มอยู่เด้อค่ะ <laughs> ของ อั่น หาง่ายง่าย คันอยาก อยากติดตามหนูแหม่มก็เบิ่งคลิปไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ หนูแหม่มทำ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เบิ่ง กินนั่นกินนี่ให้เบิ่งตลอดจ้า นี่จ้ะ อ่า เห็ดเผาะค่ะ ค่ะ นี่ โอ้ย อีกคำ นี่ค่ะ มีแต่เห็ด อั่น ดอกน้อยน้อยแหมค่ะ ซื้อมาอ่อนคักค่ะ บ่มีเห็ดเผาะ อั่น เฒ่าเลย เขาคัดมาให้มีแต่เห็ดเผาะอ่อนอ่อนเลยค่ะ ใช้ได้อยู่ ถือว่าโอเคค่ะ บ่แพงเกินไป เนี่ยจ้ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้หนูแหม่มก็มาเฮ็ดเป็นคลิป อั่น ซุปบักเขือกับ อั่น แกงเห็ดเผาะเด้อค่ะ จั่งใดอย่าลืมกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์หนูแหม่มเด้อ เป็นกำลังใจให้หนูแหม่มไปตลอดเด้อค่ะ